โอเคครับจบแล้วนะครับ3ไฟล์นะครับมีอะไรจะเคลียร์ใจกันก่อนไหม
คือถ้าเกิดบัฟอะครับมันก็คือโดนกำหนดคำว่าสารแนเมื่อกี้ ก็ไม่โอเคเลยนะคะ
อ๋อผมพูดเองครับ
ขอบคุณที่เล่นสนุกกันในวันนี้ ครับ
นี่เดี๋ยวย่าพูดให้ถ้าหนูไม่กล้าพูดคือ
หวานก็อยากให้รู้จักแล้วก็มา
ไม่คุณย่าไม่ต้องกลัวแล้วคุณย่าไม่ต้องกลัวเลยจบไปไม่ต้องพูดเลยไม่ต้องพูดอะไรจบไปจบไป
นินทาก่อน
จริงๆเรา มาตีเพื่อจะเคลียร์ใจทำไมมันเหมือนมันปลุกประเด็นขึ้นมาอีกรอบอะครับ ผลมันเสมอแล้วทูเพราะมันไม่มีคนอุ้มมันนับ อย่างนั้นไม่ใช่หรอ
ไม่รู้ก็เราชนะไฟไงแต่ให้ผลเสมอไป อันนี้
พูดยากเลยที
เลยไงให้น้องพูดแต่น้องพูดไม่ได้นะน้องพูดดินพันนะ
ก็พูดไปเถอะ
แต่น้องพูดไม่ได้ไงตอนข้างหน้าตอนแรกไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกัน ตามนั้น
ป่ะเขาหยุดมาแล้วมั้ง
ไป
อยากจะกอดเขาถูกไหมล่ะ
เอาแล้วเท็ดดี้ทำอะไรให้แม่งอนอ๋อไม่ใช่
แก๊งที่พร้อมแล้วเชิญด้านในนะครับ
เดินแอคหน่อยจ้า
แก๊งที่พร้อมแล้วเชิญ
มาป้าแบบนึงปื้นป้าหนูไปทำหน้ามาใหม่จ้ะ
หมายถึงเนี่ยตรงนี้
อ๋อในนี้ไม่
ตรงนี้พ่อ
หน้าสภา
สนามหญ้า
เขาบอกว่าเชิญด้านใน
หนูจัดการเลย
ไปถึงข้างในแบบข้างในสนามหญ้า สองฝั่งครับสองฝั่งครับเป็นสองฝั่งนะ
สองฝั่ง
แถวเฮ้
ต้องขอโทษที่ทางสภาทำให้สับสนด้วยครับขอโทษด้วยครับ
ใส่เดียวสภา
แยกสองฝั่งเลยครับผมแยกสองฝั่งมีกินฝั่งนี้ซาลาเซียฝั่งนี้ไหมครับเลือกฝั่งกันเลยครับ
วอไปนอนก่อนก็ได้นะวอไปนอนก่อนตม
ใครมีธุระตมไปก่อนได้นะ
ใครมีธุระตมไปเลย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 
เอ้าพี่ขมิ้นพูดสิ
ไปเลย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 
ถูก
บ๊ายบายบ๊ายบายเจอกันเจอกัน
ไม่ต้องเกี่ยงพี่ขมิ้นเลย
โอเคครับเดี๋ยวผม
ไปก่อนใครไปเลยครับพี่ไปเลยครับ
เดี๋ยวขอตัวแทนฝั่งละคน
เอ้า
ครับ
เดี๋ยวทำให้เป็นทู
ขอหนึ่งก้าวด้านหน้าครับใครจะเจรจาจบครับ
สรุปพี่คุยเหรอ
มา อ่ะพี่ขมิ้นมา ให้คนแก่
ตัวแทนหนึ่งคนครับซาลาเซียครับ โอเคมา โอเคครับจบแล้วนะครับ3ไฟล์นะครับมีอะไรจะเคลียร์ใจกันก่อนไหม
เบาเบา
ถามทางซาลาเซียว่า
ขอพูดแล้วกันเนาะ
ติดใจ
เพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นผู้หญิงหมดเลยครับหวานอะมีน้องอยู่ใน BG นะทูแมนเงี้ยหวานเข้าใจว่าเป็นเพื่อนกันนะแต่เวลามี story อะคือถ้าเกิดบัฟอะครับมันก็คือโดนกำหนดคำว่าสารแนเมื่อกี้ ก็ไม่โอเคเลยนะคะ
อ๋อผมพูดเองครับ
แต่เมื่อกี้เขาพูดกับผมนะครับเพราะผมมาคุยมาแกล้งมาแหย่คำพลอยเล่นเมื่อกี้
เข้าใจ
ถ้ามันโดนแบบกระทบจิตใจอะไรของคุณก็ผมขอโทษด้วยนะครับผมไม่ได้ตั้งใจด่าพวกคุณครับผมด่าเพื่อนผม
หวานบอกน้องว่าให้แบบให้
เกี่ยวอะไรอ่ะ
ให้เล่นน่ารักอะไม่ได้แบบ บัฟหรือว่าอะไรอะหวานเข้าใจว่าคุยกับเพื่อนอะแต่ว่าในไฟอะครับเหมือน คือมันมี story กันอยู่อะครับ
มันเพิ่งมีแค่บัฟแค่รอบนั้นรอบเดียวใช่ไหมครับมัน
ใช่ครับมีแค่นั้นครับ
ถ้าอย่างนั้นผมขอโทษด้วยครับถ้ามันเกิดบัฟขึ้นอย่างนั้น
รบกวน shouting ได้ไหมหนูไม่ได้ยินอ่ะ
shouting
ตอนผมขอโทษแทนพี่ผมด้วยครับถ้าเกิดมันทำให้รู้สึก
ไม่เป็นไรครับผมขอโทษนะครับโทษครับถ้ามัน ทำให้เสียความรู้สึกหรือกระทบจิตใจก็ขอโทษด้วยครับ
ของซาลาเซียมีเท่านั้นครับ
โอเคครับ อ่ะฝั่ง BG มีอะไรไหมครับ
ก็
ไม่มี
หนึ่งคน
พี่ก็ไม่บอกไม่มีเลย
ไม่มีอะไรครับก็ ขอบคุณที่เล่นสนุกกันในวันนี้ ครับ
นี่เดี๋ยวย่าพูดให้ถ้าหนูไม่กล้าพูดคือเราก็คนรู้จักกันหมด
นะครับใช่ใช่พูดปกติ
เรารู้จักกันหมดลูก
หวานไม่ได้อะไรแต่ว่า
เรื่องของเรื่องอ่ะที่วันนี้มันเกิดขึ้นอ่ะเป็นเพราะว่าเรารู้จักกันไงลูกแต่ครั้งนั้นอ่ะหนูทั้งแบบโพสเรียกไปคุยหนูทำแบบเหมือนเราที่เราไม่รู้จักกันเลยแทนที่แบบเราคุยกันเองได้นึกออกไหมลูก ครั้งที่แล้วอ่ะที่หนูทำกันอ่ะ หนูสามารถแบบวิ่งเข้าเดินมาที่แลนด์มาคุยเฮ้ยเนี่ย ว่าหนูทำไมอะไรอย่างเงี้ยมันคุยกันได้เลยลูกแต่ครั้งที่แล้วหนู
แต่ว่าต้องคุณย่าต้องคิดว่าคำพูดที่แบบเอาไปพูดลับหลังอะคือมันมาจาก BG ก่อน BG น่ารู้จักกันจริงๆอะทำไมถึงไม่โทรมาถามก่อนว่า ตอนนั้นซาลาเซียได้ยินที่ BG พูดหรือเปล่า แต่ว่า BG ไปพูดลับหลังก่อนอะ
ย่าอยากให้หนูมาคุยกันในฐานะแบบคนรู้จักกันก่อนที่จะในฐานะแก๊ง
ใช่ครับหวานก็อยากให้รู้จักแล้วก็มา
ไม่คุณย่าไม่ต้องคุยแล้วคุณย่าไม่ต้องคุยเลยจบไปไม่ต้องพูดเลยไม่ต้องพูดเลยจบไปจบไป
นินทาก่อน
แต่งั้นย่าไม่พูดดีกว่าแต่อย่างนั้น
ไม่หนูขอพูดดีกว่าเพราะว่าเรื่องของเรื่องอ่ะ แฟนของคนในแก๊งของคุณย่าครับ
ขอบคุณสำหรับเรทจากพี่เชทูครับ
เพราะฉะนั้นอ่ะมันไม่ใช่ฝั่งเมลนะที่ไปพูดต่อหรืออะไรทางใดอ่ะคือเป็นฝั่งของคุณย่าเองนะครับอันเนี้ย ถูกไหม
โอ้โห
จริงๆเรามาตีเพื่อจะเคลียร์ใจทำไมมันเหมือนมันปลุกประเด็นขึ้นมาอีกรอบอะครับ
เราไม่ใช่แบบที่ตีกันไม่ใช่เพราะเรื่องประเด็นนี้เหรอครับ
ตีกันแล้วก็ให้มันจบไปเลยครับ
อันนี้จบแล้วครับจบเลยจบเลยเดี๋ยวผมคุยเอง ทางบีกินก็ขอบคุณทางซาลาเซียด้วยนะที่เล่นสนุกกันวันนี้ครับ อะไรที่บีกินผิดพลาดไปก็ขอโทษด้วยนะครับ
โอเคครับงั้น
ไม่จบไม่
ครบตามกำหนดนะครับไม่มีอะไรที่ผิดกฎนะครับแล้วก็ เดี๋ยว ฝากนิดนึงนะครับเรื่องเมื่อกี้เรื่อง GPS นะครับมีส่งมาแบบรู้สึกว่าจะแบบมีไม่ครบนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าถ้ามันนับไฟอ่ะถ้ามันส่งมาไม่ครบอ่ะเดี๋ยวมันจะนับยากเพราะว่า
ขอบคุณฝากกดติดตามช่องดูแมนด้วยนะครับสตรีมเมอร์สตรีมนะครับ
แล้วก็
พอดีว่าโทรศัพท์โดนปล้นนะครับโทษทีนะ
ใครปล้นพี่หวานอ่ะ
ไม่รู้สิ
คู่นี้
เสียงขาวๆอ่ะ
ลุงเอง
โหลุง
ไม่มีนะครับเล่นแค่3ไฟนะครับแล้วก็เล่นแค่รีเดียวผมขออนุญาตให้แค่3วันนะ
ได้ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณทาง ขอบคุณสภาครับขอบคุณทางซาลาเซียนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บีจีอยู่ก่อนเดี๋ยวขอคุยด้วยหน่อย
ได้ครับ
ดูโปรนี่แป๊บนึงลูกแป๊บนึง
ไอหมุนวงล้อนี่คือต้องทำยังไงนะครับ
5แกงพอยครับ
5แกงพอยเล่นได้หมุนเหรอ
หมุน1ครั้ง
หมุน1ครั้ง
เดือน นี้เรายังไม่หมุนนี่หมุน
ไม่มันต้องหมุนวันอาทิตย์
ทุกวันอาทิตย์
ทุกวันอาทิตย์
ทุกวันอาทิตย์ครับคุณย่า
นี่เราเรื่องเลขกี่วันเนี่ย
เดี๋ยวถ้าวันไหนมีเดี๋ยวประกาศขึ้นให้ครับ
ได้ครับได้ มันจะมีอะไรอะ Battle Box Ultimate Box Armor Cement Super AED Super Pain โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากัน5แกงพอยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่5แกงพอยทุกวันอาทิตย์นะเดี๋ยวรอติดตามประกาศอีกทีหนึ่ง
ได้ครับ
โอเคจ้าร
วมไหนจะคุยอะไรกันไหม ใส่สูตรนะครับใส่สูตร
ครับ เจอกันบีจี
เจอกันครับ
ครับ
คุยตรงไหนจะคุยตรงไหน
มันมีสภาที่มันลูกมันกอดแล้วมันก็บอกว่า ป้าไม่ต้องไปยุ่งกับบีจีแล้วนะ
สงสารลูกสงสารเมียเขาเนาะ
สภาประจำแก๊งบีกินนี่คือใครนะ
เนาะ
เมียก็เพิ่งเดินเมื่อกี้
เนี่ย
ตอนนี้สภามันแยกเป็นสภาแดงอะครับตอนนี้มันยังไม่ได้จัดลงเป็นคนเป็นคนไปอะจะมีอะไรเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวติดต่อหาพวกผม
สภาแดงใช่ไหมครับโอเค
หรือว่ามีอะไรหรือเปล่าด่วนหรือเปล่าเดี๋ยว
ไม่ด่วนครับแค่แบบเผื่อมีอะไรติดต่อผ่าน
ได้
ขอเบอร์หน่อยครับ
48377ครับ
งั้นก็ไปลงโกไป recap
4อะไรครับ
48377
ชื่อ
ชื่อตาหนูครับ
อ๋อพี่ตาหนู โอเค ทักไป
ครับ